สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก จี เครื่องยนต์ Dual เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ ระบบ central lock ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ขับง่ายขับคล่องแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เอกสารนะคะในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ เครื่อง Dual เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ Toyota Corolla altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ